สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็สิพาไปทางบ้านหลัก35เมืองยมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องสิพาไปเบิ่งห้านขายอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่า อุปกรณ์ก่อสร้างนะพี่น้องไปเบิ่งราคานำกันเนาะร้านนี้เพิ่นก็สิคิดเป็น เงินไทยเนาะเพิ่นสิขายสินค้านำเข้าจากไทยทั้งนั้นเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันมื้อนี้ก็สิไปซื้อโถส้วมแล้วก็บานปักกระตงปักกระตูแล้วพี่น้องหรือว่าซิ่งเนาะไปเบิ่งไว้เนาะแล้วก็ไปถามราคากันเลยว่าคนขายในราคาเท่าใดเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะบัดนี้เนาะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาเบิ่งอุปกรณ์ก่อสร้างในห้างนี่เนาะพี่น้อง อันนี้มันซิ่งห้องครัว
ราคาเท่าไหร่เนาะ
ซิ่งตัวนี้เท่าไหร่
บ่มีราคา ทุกคนเลือกทำ
ในห้างเพิ่น
อันนี้ที่สีเอาไปใส่นะบางพริกเลย
อุปกรณ์ ฮะ อันนี้ละว่าปูนขาวค่ะยันอันนี้แหละนี่ที่ว่าก็จะว่าเอาไปใส่นานพักเอาไปใส่ยางอันน่ะ
เออสองลม
ดินก่อน
สองอัน
สองหลุม
สองหลุมสองหลุม
สองหลุม
ฝ่ายเที่ยงออกแล้ว อามาติดก่อน ราคาเฮียฮัลโหลบ๊อก เอาตัวใดฮะ มือน่ะ ลาย อยู่พี่ลายอยู่พี่หาง่ายมาก่อน
ตัวนั้นคือ
ราคาซิ่ง 1,250มีแต่อันนี้มันแต่ซิ่ง
มันมี ตัวนั้นมีบนป้าเข้าไป
โดยแม่นแหละ เธอเป็นยัง แก๊สก็มีเนาะ เอาบังเด้อโทษนะยะ อันนี้2,900
แค่นั้น
แก๊สยา
อะไรนี่
อันนี้เท่าไรเนาะ
สุดนี่ สุดนี่
นี่เดี๋ยว4,500บ่ แม่นบ่ อันนี้แบบสองหัวเนาะอันนี้แบบหัวเดียว
ได้แก๊สน้ำบอก
ใส่แก๊ส
บ่ได้น้ำบอกแก๊ส
บ่ล่ะ
บ่ก็ต้องแบบมีต่างหาก
เอาแต่หัวแก๊สน้ำนี่หนู
โอ้ยาวมาเลยนี่
4,500น่าสนใจอยู่เนาะใส่แก๊สนี่ แต่เฮือนข่อยบ่ฮู้ว่าสิได้ใช้หรือบ่ เฮือนได้ใช้เตาถ่านดู ไม่ได้แก๊ส มีแก๊สขายอีก มีเครื่อง กระเบื้อง หน้า60 320 บาทต่อแก๊ส หมื่นอลีตัวนี้ ตอนนี้ก็สิมาซื้อแก้วเนาะพี่น้อง หัวสักโครกก็มีลายราคามีแบบหนัง แล้วก็มีแบบนี้แต่ขอยบ่เอาแบบหนังเนาะสิเอาแบบนี้ได้นี่ อันนี้พันปลาย สีขาว
มันก็มีสองแบบมันมีหลายลายลายแต่ละลายมันก็บ่คือกัน
มี ประตูนี่ได้
แม่น
เออ
ลายนี่ก็ราคาหนึ่งตัวนี้ราคา1,850
1,850บ่ตัวนี้
แม่นตัวนี้ราคา1,850
แบบมาตรฐานเนาะตัวนี้
มาตรฐานเลย
ตัวนี้ฮะ
มีวงกบให้เลย ตัวนี้ 3,800แต่มันจะเป็นตัวอัน
เออ ว่า ห้องหรือว่าตัวใด
ห้องแล้วมันหนักนักหนาตัวที่เมืองไทยเขาใช้
อ่ะ
กันทันดี
เออดีแน่เนาะตัวนี้
ตู้เมืองไทยแม่นดีว่าไงจ๊ะครบชุดเขาให้ครบชุดเลยตัวนี้กะ
ตัวนี้ก็มีวงกบกัน
นี่คือกันราคาวงกบตัวนี้กว่าสิแพง
เออ ว่าเนาะ
มันจะซูชิกับแบบตัวนั้นแหละต่างกันเป็นมีห่อแล้วมันเป็นสีขาวเลย
เออน่าสนใจอะไรตัวนั้น
ตัวนี้ แม่นตัวนี้มันคือแบบนั้นเลย
แต่ว่าบ่ทันแล้วค่ะเธอ
เจอออกมาบ้านเลยเอายังเนาะ
อืม
ตัวนี้ไงแบบว่ามันหนาต้นตายย้อนอะไรยังมันเป็นแบบนี้เลยนี่เลย
เขาผัดเจาะหูมันแหละเนาะนี่
แม่นมันหูมันนั่นหูลูกบิดเด้
อ่า
เขาต้องใส่ลูกบิด หรือเจ้าไปอยากได้แบบเจาะ มันเจ้าสิขายในนั้นก็เจาะอยู่แล้วใส่ลูกบิดอยู่แล้ว
เจาะอยู่แล้วเนาะแต่ว่าลูกบิดแบบใดก็ได้มั้งอันนี้แมันบ่
เขาเจาะเผื่อไว้อยู่แล้ว นี่
คักก็ได้
เขาเจาะตัวนี้น่าสนใจอยู่ของแถมวงมันเลยราคากับซูชิอะไร
ตัวนี้ก็มีวงกบเออ
มีวงกบเลย อันสำเร็จเลยตัวนี้
เฮาก็อยากได้ตัวนี้แหละ
ก็ไหลแบบที่กับประตูเขาธรรมดาเขาก็ไหลแบบ
มีลายๆเนาะตัวนี้หาเนาะ
ฮะ
มีลายๆ
มีลายลายอยู่เลย
1,800
ก็ได้รุดอยู่ รุดหาได้คือกันเอา
นี่ก็ราคาต่างกันอีก
ราคาแม่น1,950ตัวนี้
1,950 โอ้ยเกือบ 2,000พุ่นเลยพี่น้องเอ้ยปลาคาบได้นี่
มันแตกต่างกัน แม่นมันแพงน้ำ
แพงน้ำปลาเนาะ
<laughs> ทานก็คือกัน
มาตรฐานสำคัญ
ปลากับลากกับแพงเลย
ค่อยว่าค่อยมักตัวนี้แหละพี่น้อง อันนั้นก็สำคัญอันนั้นสิเป็นแว่นเนาะ
แม่น 1,950คือกัน มันจะเป็นแบบมัวแต่ถ้าแรกออกไปมันจะเห็น
อื ม
เป็นอะไร
ห่านเพิ่นมีครบมัน อันนี้สิเป็นบ่งก่อนเนาะก็มีแต่แบบสีเนาะ บ่ดุยบ่ทนปานใด สิหาวังโถของน้ำลงให้เป็นผักบัว ผักบัว อันนี้อิหยังอันนี้อาชีพต้นไม้บ่ ใจอยู่นี่พี่น้อง หาแต่ว่าบ่ได้ใช้ดอกก็พื้นสนใจไปไว้ในห้องครัวซื่อเนาะ เพื่อความสะดวกสบายอนาคตข้างหน้านะแต่คือสิบ่ได้ใช้ดอกคือสิได้แต่ใช้ถ่านอะไรแต่สิซื้อเอาอยู่แต่ซิ่งน้ำอะไร ซิ่งน้ำแต่ตัวนี้ก็อยากได้แต่ว่าแพง 4,500 4,500คันแบบนี้ก็พออันนั้นจะได้นี่1,900 1,900 1,900
แม่รุดอยู่นี่2,900
ยังคิดอยู่ คิดว่าสิใช่หรือบ่ใช่ดี
กันที่เอาใส่แท้แนะนำมาเอาซองหัวเลยเวลายามจัดงานบัดเดียวเลย เอาใส่ไปสอง
สบายเนาะ
แม่มันง่ายหัวเดียวเลยมันซ่า
แต่ว่าอยู่บ้านเขามันบ่ได้จำเป็นใช่หั้นนะแต่ว่าพื้นเนาะเขาเฮ็ดครัวก็เอาไป
แม่นเอาตัวนี้เลย
ตั้งไว้
มันน่ะคือมือนี่มันฉุกเฉินอยู่แล้วพอทานกะสอบหนึ่ง
17
3,000 20,000เลยได้อยู่คุณ
เออนะ
20,000เลยบัดนี้เราต้องใส่แก๊สมันโดนๆให้จะใส่ทีหนึ่ง มันก็ประหยัด เฉลี่ยกัน แก๊สเดือนเป็นเดือนแก๊ส
อันนี้เป็นกระเบื้องเนาะ กระเบื้อง กระเบื้องปูพื้นกระเบื้องห้องน้ำ มาซื้อโถส้วมเนาะพี่น้องแล้วซื้อบานประตูเนาะ นะ ร้านเพิ่นก็ได้ มาถือกับยาเพิ่นมาสั่งเพจลูซิ่งพอดีก็จะให้เพิ่นเอาเมื่อพร้อมกันเนาะ เครื่องซักผ้า มีเครื่องซักผ้า แล้วก็แอร์ตู้เย็นชักโครกกระเบื้องโอ้มีทุกสิ่งทุกอย่างมีลาย ยังกระบี้เบิดเนาะมีแต่สินค้าเพิ่นนำเข้าจากประเทศไทยเบิดเนาะพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่าง เด้กระเบื้องก็มีลายอยู่ร้านเพิ่นก็ใหญ่พอสมควรเนาะมาได้พี่น้องซื้อร้าน โรงงานไซทิพย์บ้านหลัก35มีเบอร์โทรให้พร้อม อยู่หน้าอยู่ข้างทางเลขที่13ก็จะชื่อโถส้วมนี่แหละ อันแบบนี้เนาะโถส้วม 1,100 บาทคันแบบน่ะสิ400-500 บาทคันแบบมันแบบหนังตัวน่ะสิแพงอยู่แล้วค่ะเด้แบบหนังค่ะแต่ว่า ข่อยบ่มัก ห้องน้ำเฮ็ดพอได้ใช้ซื่อๆ ก็สิเอาบ่ได้ใหญ่สิเอาสีฟ้า อยากเอาประตูน่ะสิหนักแน่เนาะพี่น้องประตู หนักแน่ประตูค่ะ ไม้พาโซล่าไม้ยังก็มีเนอวงกบประตูยังก็มีเบิดมีครบทุกอย่างจบในร้านเดียว แผ่นลูซิ่ง ฝั่งไทยน่าจะเอิ้นมิทัลชีตบ่หรือยังก็โหเลยเนาะ อันนี้อันพงขาวนะก็มีนี่ ข่อยเพิ่งเห็นเนาะพอดีปลูกผักไปเลยพี่น้อง ปีหน้าก่อน ปีนี้ลองปลูกไปก่อนเนาะปีหน้าก่อนจะซื้อมาโห้ยคือยังพี่น้องบอก เครื่องซักผ้า แก๊สใส่ไฟ เตาใส่แก๊ส ก็มีครบเบิดนะแต่ราคา 4,000 ราคา 2,000 ปลาย มีหลายราคา ก็ถือว่า แพงอยู่แต่ขนาดประตูยังรู้สึกว่าแพงแหละเนาะแต่ก็พอๆกับ บ้านไม้แต่ก็เอามาใช้ดีกว่าเพอมันจะบ่ผุบ่พังเนาะ ทำบ้านไม้เวลานั้นไปแล้วมันผุมันพังนะพี่น้อง เห็ดทั้งที่ต้องเห็ดให้มันคุ้มเห็ดให้มันดีๆหน่อยเนาะ ถึงงบสิบ่หลายก็อย่ามันส่วนนี่ประตูนี่เฮาสำคัญอย่างอื่นค่ะบ่บันไดเนาะ อย่างกระเบื้องนี่เฮาก็บ่ใส่ราคาแพงไปได้ก็ได้200กว่าบาท กระเบื้อง160 บาทนี่โคตรหมื่น หมื่นอะไรปูพาดอกอันนี้ ปูพา ตัวนี้ก็หมื่นงามอยู่ค่ะหมื่น เนาะ สีขาวไปสีขาวนี่แหละนางพรเพิ่นมักมานี่แหละสีขาว ก็งามอยู่ได้แต่ตอนนี้เพิ่นก็ สูบน้ำขึ้นมาใส่หมักไว้คือเก่าเนาะพี่น้องหลังจากที่สูบมาใส่รอบหนึ่งรอบสอง อันนี้ก็เป็นรอบที่สามเนาะมามันไว้บัดนี้ดินมันก็หยบลงไปแล้วก็เฮ็ดให้ขี้ดินบ่พอ <laughs> ช่างเพิ่นกำลังตั้งวงกบไว้เนาะ จักงามได้ดอกเพิ่นสิมาบัดนี้เพิ่นก็บอกแต่ว่าซื้ออุปกรณ์มาเตรียมไว้เนาะ บัดแล้วเพิ่นมาเพิ่นสิขึ้นโค้งแล้วเพิ่นก็สิก่อ ขึ้นโค้งแล้วเพิ่นจังสิเทพอกเทพื้นเนาะ ลมขนาดเนาะขี้ตมมาเนี่ย ลมบวบๆตอนข่อยอันเฮือนที่ข่อยอยู่ปัจจุบันนี่ บ่มีน้ำไปสิได้ ก่อแอวไว้แล้วก็ให้ฝนตกลงมาใส่ แล้วก็จังเทเนาะพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้นะ บ่มไว้นี่ก็ดีคือกัน ดีกว่าน้ำฝนอยู่
แม่นบ่ เฮาก็เปิดค่อยๆเนาะ
เพราะว่าน้ำฝนตอนมันตกมันต้อง ตกหลายรอบมันจังสินะกินได้
แม่นหั่นแหละ
อันนี้ยังใครเด้ สูบแล้วก็เต็มแล้ว
เริ่มเลย มันดินบ่พอนี่ยังเหลือนะฮะน้อยเดียว จักสิเฮ็ดอะไร
จ้างก็จะพ้นอยู่แล้ว
จักสิไปอันให้ จ้างก็จะไปขุดอยู่ใช้มาถมให้เนาะพี่น้องก็เฉลยอีแตนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ก็จะบ่หลายรถไปได้สองสามรถพู้นแหละ
บ่หลายดอกบัตรเจ้าเท
บรรยากาศยามแลง อันนี้เป็นบ่อปูน บ่อปูนช่วมชุมเลยเนาะพี่น้อง บ่อปูนช่วมอะไรเนาะนี่ ก็สั่งมาเลย ทั้งเบิดก็8ท่อนเนาะ8ชิ้นนะนี่ แล้วก็ผ้าปิด2อัน ก็เกือบ2,000 บาทพอดีพี่น้อง ก็ถือว่าแพงอยู่เนาะ ถือว่าแพงเติบอยู่ปู๊ด บัดเขาก่อเขาเดาะออกบ่ได้นี่หรือบ่ได้เดาะเนาะ บัดเขาก่อเนี่ยเขาเดาะออกบ่ว่าเวลาเขาวางลงไปเขาเดาะออกบ่ตัวนี้
แม่นนั่นน่ะมันมอง แนวจับเด้
เออ
อันน่ะ
ก็เรียกว่าบ่ออกให้น้ำมันซึมนี่
เป็นเจาะก็ได้
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง หลังจากที่พาเบิ่งห้านขายอุปกรณ์ เฮือนเนาะ เกี่ยวกับเฮือนกับครัว กับบ้านกับเฮือนเนี่ยเอาง่ายๆกันเนาะพี่น้อง แล้วก็พาเบิ่งว่าลาวเพิ่นเอาน้ำมาขี้ดินไว้เนาะ ตอนนี้อุปกรณ์เขาก็ท่อเถิกอะเริ่มมาแล้วก็ยังบ่ครบปานใดเนาะพี่น้อง เอา โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดี สวัสดีพี่น้องไปเลยเด้อบ๊ายบายไปจุกุทุกคนเด้อจ้า